อันทั้งขอบก็ได้
มันคืออะไร อยู่ซื่อๆกระดีนอ่ะสวยกันเนาะ
ใส่เครื่องลายสิพับบ่ได้เด้อจังหน่อยนะ
งามลีเนาะ
ใส่เครื่องแนน
แต่จักสิแสบบ่
พับบ่ได้เด้อ
อ่ะสิเผ็ดเนาะ
งามมันเลยบัดนี้ คือพิซซ่าอีกได้แล้วเนาะ พิซซ่าเวียดนาม
ไปจ่าได้อันเนี่ย มีเอาโต๊ะปิ่งใส่ เออเขาต้องใส่มักลีนก่อนมันจึงแห้ง
พอแล้วมั้งมึงเลย
โอเคอยู่เนาะพี่น้อง
โอ้ถึงหาบ้านไม่ใช่เบิ่งมึงเลยของต้นนี่ดินี่
ฮะ
ถึง 10 บ้าน
ได้ 10,000
มันชื่อเลขลัก
โอ้ยเราสื่อ
415
นี่ ถึง 10 บ้าน
ได้ 10,000 สบายดี สบายดีท่านผู้ชมก็โฮก็สอง Thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้เฮาก็สิมา
พิซซ่าเวียดนาม
เฮ็ดพิซซ่าเวียดนามเนาะแม่น้องนิวจมหลายเทื่ออะไรว่าอยาก
อยากกินเนาะ
ให้เฮ็ด พิซซ่าเวียดนามแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะพี่น้องซึ่ง ตอนนี้ก็ซื้อเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ขาดบ่ได้เลยก็คือแผ่นนี้เนาะแผ่นอยู่ไทยเอิ้นแผ่นป๊อเปี๊ยะ
แค่นั้นนี่ พอเปียบ่
นั่นแหละ ก็ซื้อแผ่นนี้เนาะแล้วก็มีไข่
ไข่อยู่นี่
เขาก็ซื้อมาแล้ว <laughs> แล้วก็มายองเน
มายองเนส
สแล้วก็ซอสพริกซอสมะเขือเทศเนาะแล้วก็พวกเครื่องเคียงอันนี้เนาะ
แล้วก็อันหมูฟอยเด้
เอามา หมูฟอยลืมเอามาอยู่ตู้
หมูฟอยอยู่ตู้เย็นเนาะ
จังนั้นเขาก็ไปเอา
แล้วก็มีอย่างอีกแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่มีปูอัดเพราะว่าซื้อบ่ได้
แล้วก็ เอามันบ่มีปูอัดบ่
บ่มีบัดนี้เฮามาเตรียมเครื่องยอม
ยอก็บ่มี
บ่มี มีแต่ยอทงบ่แซ่บ
เอาหมูฟอยไว้ครับ อันโต๊ะอะไรอัน
มีดมีอันเดียวบ่
บ่จะไปเอาตัวเมียนไง
บัดนี้เฮาก็
เออไปเอา
สิมาเตรียมเครื่องมันก่อนเนาะพี่น้อง แต่อันนี้คือบ่อยากเข้า
<laughs> เมียนเท่ากับเมียนบักไงหั่นแหละ
มันบ่อยากเข้าอัน บ่มีเคียงบ่ได้ไงหั่น ไอ้บ่แม่นอันนั้นอิหยังก็ อันพ่นผ้ามีบ่
บ่
ขูดเอาดีกว่า กระต่ายมันบ่กินบ่แครอท
นิวกะสิ ซอยฮอทดอกเนาะพี่น้องเป็นตอนเป็นตอนเอาลงไว้ก่อน
บางๆ
คือยากมาแต่เฮิงๆเลยเนาะ ตั้งแต่ยังบ่ทันได้เกิดลูก
มื้อนั้นก็สิว่าเฮ็ดอันนี้ เลื่อน TikTok แล้วไปเห็น
บ่
เมนู
โอ้ยสวยเด็กสิพอแห้งลูกสิมาบ้าน
ฮอทดอกเขาก็ต้องเฮ็ดน้อยๆแม่นบ่ยำๆแม่นบ่
เส้นใหญ่ก็ได้บ่เป็นหยัง หมูฝอยก็เห็นหน่อยตามมัก
เด็กหมูฟอยมาแล้ว
หมูฝอยตั้งแต่
พี่น้องฝากมาให้
พี่น้องฝากมาแต่ฝั่งไทยเนาะพี่น้อง <laughs> ยังมีกินเนาะประหยัดกินไว้อยู่หั่นแหละใส่ตู้ไว้
แม่ลูกอ่อนกิน จักสิออกมาเป็นจังไดยังบ่ฮู้เลย
ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเลยเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดก็คือว่าคือสิบ่ยากปานใด
ซอย
ซอยคือซอยรถแบบใดก็ซอย เสียงน้องนิวเนาะ
เอามาอยู่ทางนี้
มื้อนี้พาน้องนิวมานำ
แครอท ผักเอา
เฮ็ดพิซซ่าเตาถ่านเนาะ
แม่
หอมๆ
ไหนจะไป
มันสิคือเขาเฮ็ดอยู่เนาะ
ต้องอัน คุมไฟให้ได้ได้ไฟแห้งหลายก็บ่ได้
ทานยังอยู่บ่
ยัง
สาเนาะบ่ว่าจะพิซซ่าหยังก็บ่มีเนาะแม้แต่กะข้าวจี่ บ่มีร้านข้าวจี่
ปาเต้
แต่ว่า นะเดี๋ยวนี้หั้นเริ่มมีแบบหับอยู่บ่อนอื่นมาขาย
แต่ก่อนเคยมีเด้แต่ว่าเขาน่าจะบ่ได้ขายบ่รู้ว่าจั่งใดบุฝนก็ตกรินเนาะพี่น้อง
จักสิเฮ็ดหยัง
ข้าวเราก็อันเขาบ่ได้มาปั่นให้ได้ข้าวนะ
เป็นไง
เขาว่ายังหลายล้านว่ะมีแต่ไปหาซอก หัวปั่นใหม่
จะยังเห็นนะ
พออยู่ดอกมันบักหลายๆแฮง เด้ธงเฮาเครื่องมันค่ะเอามา
นี่มาหาแล้ว แม่ให้ฉันไม่
เอาเคียงออกเลย
ล้างแล้วมาเด้อเคียง บัดนี้เฮาก็สิมาเริ่มเนาะพี่น้อง
ไข่บ่แห้งโพดบ่
ไฟแห้งโพดเด้นี่
แม่จำโทษให้ผม
เอาเด้คำอันนั้นถีบทานออกมาถีบทานนะ เออมันจมอย่าน้องเจ็บจ่อง <laughs> เนาะ
ยังว่า
ย้อยมากินปิจ่าน้ำป่าบีไหม ปกินปิจ่านางลงลี่ด้วย
ฮัลโหล
เนาะ
และใส่ถุงยางนี่ ซอส
ซอสเฮาใส่เป็นกล่อง
มี อีหยังก็มีแผ่นเมียงเนาะแล้วก็มีหมูฝอย มีหยังอันฮอทดอก
แครอท ฮอทดอก
แครอท
อัน
มายอง
มัก
นี้นี่
เนส
เลนมายองเนส
ลูกนี่ ได้นี่นี่
หอมเนาะ
นี่นี่
แต่ว่าแค่ได้อันนี้
นี่ได้นี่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 
แล้วก็มีซอสเนาะพี่น้อง
นี่
แต่ว่าซอสนี่เฮาสิหายใส่นี่มี กัน
ยังพันได้ตัด แม่ไปตัดพูนตรง
เฮ็ดเฮ็ดอันนี้อามา
อุ๊ย
ไปตัดก่อน
เอา
อามาเรียนยังไงในปัญหาที่หาย
ลงหมดเลย
เอาบ่มีกล่องอันนั้น
อันนั้นนะเดี๋ยวเฮาสิบีบมาลงตรงนี้เนาะ
นางสีหายอะไรนี่
เอามาไว้เวลาเฮ็ดแล้วแล้วเอาใส่นี่เอาออกแผ่นเมียง
ไม่อีกไงมันคือจม
บ่
หอมนะ
โดย
บรรยากาศ
อันนี้
ตัดบ่เอามีตัดมาตัดกดมันเลย
อากาศก็สิแบบ
พอเลยลูกพอแล้ว
เอาไปเลยแผ่นทบิด
ยัดยัดสิไปลมเทนะซ้าย
พี่น้อง มาลองเนาะ
ใช่
เอาไม่
เอาทีละแผ่น
เอาหอมใส่บัดนี้
เอา
ได้เด้จ้า
แห้งโพด
แห้งโพดนี่นะเอาออกหมดเลยสถานนี่
อะไรเสียงคาคลิปนี่เวิร์กโอมัม
เอามันแหมเต้าอยู่แล้วดิ
อันนี้เอาหอมใส่แล้วก็เอาไข่ไปท่า
เอามา เอาไทยก้อนแหละ
เอาไข่ไปท่าก่อนก็ได้เอาหอมก็ได้อะ ทาให้ทั่ว
มันสุกไวเนาะ
เอาใช้โลด แผ่นน้ำอิน
ปลาโถ
ไผ่แห้งเนาะเออใส่เอาใส่ไว้ๆโลด ใส่หลายๆเลยให้มันทั่ว ให้มันทั่วเด้อเคลียร์ให้มันทั่วหมด
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะพี่น้องแถมเบิ่งสูตรก็ บ่เบิด
เบิ่งเอาบวงมาอีกดูคำ อันทั้งขอบก็ได้
มันคืออะไร อยู่ซื่อๆกระดีนเอาสวยกันเนาะ เอากลับไปทางนี้เอา
ใส่เครื่องวันนี้
มา
ใส่เครื่องเด้เอาเครื่องใส่
โอ้เด็กกู
เอาโมฟอยใส่
เออลูกเด้อเด้อ
ธรรมดามันมีอันจับแม่นบ่
แม่นเฮาบ่มีแนวขีบ
เฮาบ่มีอันจับเฮาใส่นั่นนี่เลย
มือเฮาโลด
เอามา เอามันก็มาอยู่ทางพี่เออ ประมาณนี้เนาะ
โอ้ย
ใส่นี่
เป็นแบบพระคลกยาค่ะ
ใส่มักเลนว้าย
โอ้ ตายแล้วมันไหวนี่
อันนี้เนาะ
น้องนิวโอ้บ่ไหวแล้วเนาะมา
นี่เนาะพี่น้อง อ่ะแบบนี้ แล้วก็หอมอีกทีนึงเนาะ
เบิ่งปะนางเฮ็ดไปสังเกต
พอแล้วหอม
เอามาแล้วก็ใส่ตัวใดก่อนมายองเนสตัดแล้ว
ใส่หมดแล้วบ่ซอส ยัง
ตัดนิดเดียวนะ
บ่เข้า
อยู่กับผม
ยังไม่ทันถึกยังไม่ได้หอด มันหอดสนมันสันติบ่นะหอดแล้ว
ใส่ได้แล้วติ เอาบ่มีอันใส่
ท่านออกทำนะ
ถ้าได้ซอส
ย่างบ่
ท่านออก
ตัดก็อีก ตัดก็อีกแล้วการยกสูงๆเอาก็ได้
นี่
เออ
นี่เนาะพี่น้อง
เบิ่งน้ำเลือดจะได้ไพ่ใหม่ ใส่เครื่องลายสิพับบ่ได้เด้อจังหน่อยนะ
งามลีเนาะ
ใส่เครื่องแนน
แต่จักสิแสบบ่
พับบ่ได้เด้อจังหน่อยนะ
คักเลย
พอแล้ว
ยังซอสพริกอีกเด้
มา ตัวนี้
เออเด้อลูกเด้อเด้อ
อะไร
นี่เนาะ วาย ตัวนี้ใหญ่
งามเลยบัดนี้
เผ็ดเนาะ
คือพิซซ่าอยู่ได้แล้วเนาะ
อย่างตัวนี้ เอ้ามันแป๊บเดียวนึง
เป็นไม้ก่อน
เสียนดุๆเนี่ยเสียน
เนาะ คักอลีปะนี้ รอให้สุกแม่นบ่
แม่น เบิ่งทางหลุมเนี่ยเสียนเสียนเสียนหลุม
ไปได้ ป้า ทางนี้ ไฟแห้ง
พิซซ่า
พิซซ่าเยอะเนี่ย
พิซซ่าเวียดนาม
พิซซ่าเวียดนามเนาะ
บ่เคยกินจักเทื่อเห็นแต่เขาเฮ็ดคือสิเป็นตาแซ่บ
แสดงว่าอันเครื่องที่เขาจะให้ซุปนี่คืออันน่ะไข่เนาะ
อย่าไปเฮ็ดแม่ไปเฮ็ดลูก
ของอีลาบ่ใส่เพชร
กีฬาบ่ใส่เม็ด กีฬาก็สิกินเป็นแล้วลูก
เริ่มอ้ายขึ้นมาแล้วเนาะ ตัวมื้อหน้าเราเอากุ้งมาใส่
ได้
เนาะ
ใส่หมูใส่กุ้งเฮาใส่ได้ตามสบาย
แสดงว่าหมูหั่นเราผักดีๆ
ผักแล้วก็มาคั่ว
ปิ้งให้อียาตัวนี้บ่
ให้เนื้อเล็ก
เอาออกมานี่บัดนี้บ่มีอันจะ
พับอยู่หั่นแล้วพับแล้วก็เอาออกมา พับครึ่งมันจังแง
เบิ่ง
เออพับครึ่ง
เอาใหม่เลยทั้งผืน
อ้า
<laughs> อันแรกใหม่ ใหม่นิดนึง เดี๋ยวเรามาลองอันที่หนึ่งก่อนเนาะ
เป็นไรลูก
เดี๋ยวกินนะ
เดือดมันจะ
<laughs> พวกคำน้ำลายไหล
สาวนมอีไปจ้านี่
มันได้ ตอนนั้นมันได้ยังไง
เอาใส่มันให้มันกิน
แล้วมันทำเวลาจะยังไง
เอาคุณมาไปสาวกิน
แซ่บเนาะ คล้ายๆคือพิซซ่าเลยแดงต่างแต่มันบ่มีอันชีสซื่อๆ
ชีสอะไร คือสิแสบแสบบ่
มันยังฮ้อนอหลีไผอันนี้ค่ะ
แซ่บ
ทำไมร้านน่ะแสบบ่แสบก็ดิ
เอาบ่คำ
เออจะ
เฮ็ดทำไม
บ่มักมักเล่น
บ่มักมาเล่น กินแล้วนะผิวงาม
มาก็กิน เป็นไรครับ
แต่สีขาวจั่ว
<laughs> บ่มักมักเล่น เป็นอะไร
แซ่บ
ยังก็ลูก
เดี๋ยวสิให้
หากัน
แซ่บ
ไปกินน้ำไปได้
แซ่บบ่ มาให้ชา
อะไรเอาเงินเอา
อาซะ บ่เผ็ดอันนี้ปลาใส่ซอส
จะมากินกิน กิน
ฮะ
ตัด
จับนั่นนี่จับนั่นนี่ มากินสองคน
กิน กินหาคนทั้งหลายก็ได้บ่
แนวแบงก็ได้
<laughs> เอาจับด้วยกัน
โอ้ยหอนเลย
ปล่อยคำจะมากินขา
เออเออ
เป็นไร
ก็แหมคือพิซซ่า
แซ่บเนาะ
พอถ้าแบบ
ถอดแต่มันบ่มีซีด
มันไม่แป้ง
อืมๆ
ใช้ชมพู
ใส่สมโพธิ
ถึงตอนบางเลนที่ประมาณ
มันบ่สุกคันใส่ซองอันนี้
บ่ได้เพชรใช้มังเลนทีเดียว
ต้องเอาทีละอัน โอ้คันสิเว้าแล้วก็ขายตัวเฮากินหั่นตาย
แฮมเบอร์เกอร์บ่
บ่อันนั้นบิ๊กพิกกี้บี้หั่นคือเลยนี่ว่า ไปแล้ว
บ่คืออันพิซซ่าจะเฮ็ดอยู่
คือพิกกี้บี้เลย
เออไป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 เฮ็ดมาให้นี่ได้บ่ล่ะเด้อไปไปหมดไปให้มัน
ไม่ยังอีกบ่ได้ใส่ เนาะ อืม
แล้วมันเกาตีนแล้วมันเกาตีนมัน
ใช้หลายๆอันนี้
เกาตีนมัน
<laughs> มักตัวนี้บ่
แสบ อ้าว
ใช่ใช่ใช่
ลืมจบ
อย่าใช้ไล่มันสมโห
เฮ็ดอะไรกันเนี่ย
พอแล้ว
เนี่ยตัวนี้
อันนี้มันเผ็ดอันนี้นะ
นี่ซะ
พีตัวส้ม
ถ้าแม่นฮะอยากเผ็ดใส่เผ็ดกันเอาใส่บักเผ็ดแดงก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็แซ่บแล้ว
อืม
เออของอีลาอัน บ่แล้วเจอกับบ่เลือเสือต้นทางถ่ายพร้อม บ้างห้ามลีเนาะ
เข็ดค่ายได้ด้วยนี่
สีสัน
สอกแต่แนวค่าย เออ อ่ะแผ่นที่ซองนะพี่น้อง
เอาหุ่นมา
เป็นอะไร
โอ้งามงามงามแผ่น
ดูสาวหุ่นมาดู
งามขึ้นแล้วบ่เห็นที่สอง
งามเลย อ่ะ
เออเออ
โอ้ย เออ มันบ่มีอัน <laughs> เอาเอา
เออ เออมันก็งามแล้วเด้บัดนี้นะ
นี่ เอาไปจิ้มมานี่เอา
หมุนมันแหละ
เอ
มันบ่ได้
อ
ปาดนะกระมุนคือเก่า
คะแมนหากัด คะแมนว่าจับแล้วก็กัดหั่น
โหพลอันพลอันเห็นวะ
เอาคนละอันเนาะ
เออ
ว่า
เฮ็ดตามเบิ่งใน YouTube บ่นี่ก็
แม่น จับเข้ามาแต่บ่
ฮ้อนเด้ ถึงสูตรอยู่
ตลอด
<laughs> อย่าบอกได้ผิดสูตรว่าสิกินข้าวห้องน้ำอยู่เมื่อคืนเนาะพี่น้อง
มีเอาตัวปิ่งใส่ เออเขาต้องใส่มังเลนก่อนมันจึงแห้ง
พอแล้วมั้งมึงเลย
โอเคอยู่เนาะพี่น้อง
ใครก็พิจารนะมั้ง
ไข่กลัวเด้แบบ
อันนี้อยากชมโพด
หลายคนก็ว่าแซ่บเนาะพี่น้องแบบว่าพิซซ่าอัน
ไม่อยากชม
อิหยัง 11 12บ่เขาเจ้าเอิ้น
ใส่ลง
จอง
แต่ว่า
ใส่ชอบอันชอบมา
บ่ดำเขา บ่มักว่าได้เนาะนะ <laughs> มันแบบมีลูกชิ้นมีหยังหรือว่าเป็นนำแบบเฮาเมารถหลายบ่ช่วงนั้นไปเวียงเนาะพี่น้องเพราะว่า
อย่าเฮ็ด
เมารถยาวเลยนอนไปตั้งแต่พีจนฮอดเวียงจันทน์เนาะ
อย่าเฮ็ดลิ้นทำแม่จะกินอย่าเฮ็ดลิ้น
แล้วกินหยังก็บ่แซ่บเลย แต่ว่าอันนี้ก็พอกินอยู่พี่น้อง
เฮ็ดค่ายนี่ได้ค่ายได้นี่
ถ้าแบบ
เอาไปค่ายอยู่โรงเรียน
บอกกุ้งปอกหยังใส่น้ำมันแซ่บอยู่
มื้อหน้าเอาไปแจกอยู่โรงเรียนนิซ่ามื้อต่อมาแล้วสั่งเลย
น่าจะใส่มีกุ้งทะเลเนาะพี่น้องกุ้งใหญ่เนาะแซ่บอยู่
เด้ของอีลากำลังเฮ็ดให้
เอ๋ปัญญาพ่นเฮ็ดฮะ
สุดยอดพี่น้องให้10คะแนน
แล้วก็บ่
จะใช้อันแดงๆมันบ่มามักเพชรมันบ่แม่นมักเพชรน้ำชม
บ่ใส่ให้มัน เออปะนางบ่ใส่ให้เฮ็ดให้แน่กูละเอ้ยแผ่นหนึงนี่แผ่นหน่อยนี่นะ
น้ำชมนะฮัน บ่ให้ใช้แดงๆฮะ
มันบ่ใส่สมัครเล่นนี่
มักเล่นได้นะมันบ่แม่นมัก
ใจว่ามักเลนนี่ล่ะ
ใส่
เพชรได้
ใส่ตะไคร้กับแครอท
มักเล่นก็บ่ใส่
ใส่ยังเลยใส่
เออเอามาเนี่ยเพน
สามรส แล้วก็ แห้งๆโลดให้มันติดดีงามเลยเด้
เออข้อยาให้ไปนั่งข้างแล้วมันทุกข์ก่อน
เฮ็ดบ่ได้ซับ
เอาให้ตากองซีมเนี่ยบัดนี้ตากองยังพันได้กิน
อ่ะกิน มันเป็นกระเพาะ อ่ะบ่กิน
พริกกันมันสุกก่อน
อ่ะปะ
กินนะไม่ตายมึงไม่กิน
เป็นกระเพาะ
หึคุยยาย
เดี๋ยวค่อยลาอ้าวฮะมันค่อยลาฮะ
กินเบิ่งดูบัดนี้
เออเอาไป
จ้า เออป้าป้องไว้นี่ให้อีชามันเว้าเดือดเชียงนี่
กินแฉะบ่ลูก พี่ลูกมากินอยู่พี่เข้ามักลาตัวพี่ นี่เข้ามักลาตัวพี่ นี่เข้ามักลานี่กินปะ อามาลูก
กัดมึงดูด้วย
มากัดไป
เงาะแล้ว
พี่นี่พี่ลูก เอาตัวนี้
เงาะแล้ว
มันเย็นก่อน
ของแม่มันยังบ่แย่ง
คือสิได้คายได้เห็ดคายนี่
คือกันเลยนะ
ไปเฮาไปเฮ็ด
จะคายลีได้
ไปเฮาไปเฮ็ด
เนาะ
แฉะบ่
เออน้ำเหียนนะเขาให้ไปคายอยู่บ่เนาะ
อร่อยบ่ แฉบหลายยกโป้โลดแฉะมา
เศรษฐกิจไม่ดี
นี่เฮ็ดจัง
แฉบหลายค่ะ
เนาะ
ได้คายลี
เฮ็ดสดๆเลย
ค่ะ
ทางได้
แซ่บบ่
ตายทางแฉะมันยกโป้
นี่ถ้ามีงานบุญเฮ็ดนี่คาย
แฉบหลายเนาะลูก
อุ๊ย ตัวนี้งาม
แต่ค่ายได้ได้คันเฮ็ดนี่เด็กน้อย
โอ้ถึงหาบ้านไม่ใช่เบิ่งเบิ่งเลยของต้นนี่ดินี่
ฮะ
บ่มีเลขหกโต
เบิ่งก่อนนี่
ก็บ่มีเลขกัน
เลขหยัง
โอ้สื่อลักหาไปออกลักโคกเบิ่งก่อนมีอีกบ่
จะมาพาจอกกูจะเอานั่นโต๊ะ
บ่มี บ่ได้มีนอน
แกะเบิ่ง จะได้ออก
เอาหนึ่งสี่
นี่ดินี่หนึ่งสี่โอ้ยเดี๋ยวหาพันเดี๋ยวหาพัน
5,000เลขสองโต
สามเออสองตัวโอ้ยสามตัวนี่
สองโต 5,000ได้บัดนี้300,000
อันได้3 แสน
300,000
มันชื่อเลขลัก
โอ้ยเราสื่อ
เลขลัก
415
นี่อ่ะถึง 10,000
ได้ 10,000
นี่เดี๋ยว600,000ใช่ โอ้ยนี่8514โอ้ยไม่ได้ซื้อลักหกนะพี่น้องซื้อลักสี่โอ้ย
แปลว่าถึงเลขบ่เนี่ย
ถึกถึกถึก
เออถือที่พันบ่เลย
ซื้อ
ถึก
10,000 ได้เท่าไร
รักสี
10,000 600,000
ล้านสอง
ได้600,000
โอ้ยจะได้แล้วคือบอกออกเลยเบิ่งก่อน
แล้วซื้อรักสีไว้แลน
ลักสี่ โอ้
อีหน่อยมันถือเท่าไรทำมันดู
ย
โทรทางหมูลูกคำ
มันว่าคำบันทึกระยะเลยแล้วแบบนี้วะ
เบิ่งสิโทร
จมอยู่
ลองโทรเด้
ปิดเน็ตได้วะ
หมดแซมที่ป้าไอ้ตัว
บ่เขา ชาวอ่อนซื่อๆ
โทรมึงดู
แซมที่ป้าไอ้วะ
คุณเป็นหนังทางขวา
เฮ้ย เฮ้ยมีแห้งเนาะ
ฉันไม่ถือ
เบิ่งเบิ่งบ่คำก็
ฉันไม่ถือ
นี่ว่ากลัวเลขกันนะเจ้าเอ้เลขแม่
สื่อได้มื้อนี้
ว่า
ว่า
โอ้ย
จะจื้อแล้ว
เลขตู้เอาอยู่ห้องประชุมอยู่
ป้องรูปมันออกนี่9614 ซื้อ8514ผิดแนวละแต้มคะแนนได้เลข4 โตนี่ 82ล้านเลยนี่นะ
นี่ ไปซื้อ 15
สิฮับบ่
อันก็สิมักเลขแมวนี่ค่ะ
ฮะ
เมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง
หน่อยมันอยาก
ไป
บอกไอ้ดำดู
มัน
ถวายปูน
ปูน
อยู่วัดบ้านน้อยเนาะพอตรงนี้เราไปเก็บเงินใบพันใบเงินค่ะกันยังอยู่ในเฮือนนี่เลยเนาะบ่ได้อันนะเอาไปไว้อยู่
เลขยัง
อันถ่ายมันหันหาหนึ่งซี <laughs> เออดีใจ
ได้ว่าหาหนึ่งสี่ไปซื้อสี่ลักสี่
เอ้า ปีนเด้415
อืม
เอาแมนว่าเอ้าบ่ได้แมนเอ้ยถือ5,000อันนี้นึง
ฮะ
ฮะ เอากันหนึ่ง
ถึง มือ
อะไรก็
ถือ
ถึง
3,000เออ
5,000บ่แม่นอันนี้บ่เบิ่งผิดลืม
เบิ่งเฮานี้เอาสื่อรักอันรักหาไอ้แดง
อุ้ ย
ออกรักสีเออออกรักกันก่อน
คือกันนะนั่นนี่
ถึกลายไปได้เลย
รักหก ถึกเลขบ่ เลขแมวออกฮะ
ลักหาบ่ลักหกมันเอา
ละโคก
ถือบ่เลข
เลขแมว
เล็กแมวรัก
ลักหก
อ่ะคือว่าซูชิซื้อเล็กแมว14
บ่ได้ซื้อซ้ำ
อืม
อืม
เอาแสดงว่าถือบ่ได้นี่
ถือ
ถือกลายไปไหน
<laughs> โอ้ย
ใช่ว่
ได้แสน
เสียดาย
าสิ
เก้า
เนาะ
ชื่อลายเพระ
แม่นิสาก็ถือ
เพื่อมันลายแท้ๆ
ซื้อ15ออก14 แต่เบิ่งนี่แม่ป่ะซื้อรักหา
นี่
ไม่
หา
โอ้ยนี่ไม่รู้
ตายที่ลักหามันออกหก
กะหาหนึ่งซีเอ้ยสื่อนี่กะ
เลยช่องโตถึงช่องโต
นี่ผิดแนวละแต้มเขาเลย
เอามึงก็ถือบ่
ถืองานก็ถือ
เอา
นี่เบิ่งเอาเนี่ยเอาซื้อ
ไปซื้อ 15มั้ง
หาหนึ่ง
เอาก็เบาอยู่เบาอยู่แมวแมวตัวเองไปซื้อ
เฮาก็ว่าอยู่ว่าสิซื้อเล็กแมวว่ายืนน่ะบ่ซื้อบ่ซื้อเล็กหนู
หนึ่ง 514
ไปซื้อหา
เราบ่ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
หนึ่ง
บ่ได้ซื้อ
หาหนึ่งซีนี่เด่นนี่ก็ซื้อ
ตายได้ใช้แสนเศร้าได้ซ้ำ
อันนี้
ในแสน
400 บาท
ได้ 300,000
เจ้า
อันนี้ได้
ได้ 900
1,900เกือบ1,100แม่นิซ่าก็ได้ซ้ำกับตาย
เกือบเนาะ เบิ่งผิดอันนี้คิดว่าถึง 10,000โอ้ยมันบ่แม่น1หาว่าเบิ่ง14จังได้วะ
2,000 แสนเศร้า
ข่อยนิ่งถึกหลายนี่ เพิ่นว่างรวยบุญนี้นะ
8514เสียดายเด้คือบ่ออก8514 คือไปออก 9614
มึงชื่อเรียกแมวหันมานาแปดก็เอาเก้าแปดให้เรียกแมวปลาอันนั้นมันเป็นแมวบ้าน
ลูกแมวก็ว่าสิซื้อหมดแมวแต่บ่ซื้อ
เนี่ยพอนี่ก็ให้เลขเนาะเอ้า กันยังว่าเฮาไปมือวัดเฮาไปวัดซ่องวัดเนาะเมื่อวานนี่
วัดได้เฮา
วัดที่หนึ่งเฮาก็แมวมีแต่แมวแต่เก่าเฮาบ่ได้เห็นแมวเนาะแดง
บ่วัดไปวัดที่หนึ่งเขายังบอกอยู่ว่าบางห้ามบอกว่าแมวเลยสิซื้อเลขแมวเลขลาวก็บอกว่าอยู่ไปเก็บเงินมันแห้งแมวอีกง่าย <laughs> แต่ว่าซื้อหาพันด้วย
เฮาไปยังบ่ซื้อบ่
แมวหลายๆเมื่อวานนี่
ก็บอกอยู่เลขแมวสิออกยังบ่
เนี่ยคู่ก็อุ่มแต่แมวเด้
ให้อีโม่มาขายให้สิถืออี
เป็นยัง
บ่ได้หูเมือได้ผู้เจ้าหานอน
อีโม่ 6,000 มันสิมาขาย6 โมงกูจะบ่ได้เสียเงินจะกีบนั่น
ก้นอยู่เพื่อนบ่ อู้บ่ ก็บ่ห้ามแต่เก่าได้สื่อ
มันสิมาแว
หกโต
ลายนะ
แต่มันบ่ได้มาแว
เล็กยังหกโต
ต่อไปแม่น้องนิวสิเป็นเซียนเลย
74 8614
ระวังแฟนคลับสิทักหา ถือเลยเนาะ
โอ้เสียดายเด็กคือบอกลักหาเนาะ เสียใจเลย
เขาก็ว่าคือเจ้าอยู่ได้
บ่กินแล้วบ่เนี่ย
เออลืม <laughs> เกือบไหมเนาะ
พอห้ามถือ5,000 ซื้อกู้คือบ่ได้ซื้อสักที
เฮาถึกหลาย
โอ้ค่ะแม่เนาะ514แบบไปซื้อ
ซิว
อันนั้นเนาะไปเอา614คือบ่ออก514เนาะ
เธอนะ
เสียดาย
เธอนะถ้าไว้แดงเด้อเพิ่นสิซื้อเลขหั้นเด้อ
แต่ลุงแหววังไปคืนเขาว่า
จักค่ะเพิ่นน่ะ
เพิ่นว่า
เพิ่นเว้ากันว่าเขา
เดี๋ยวได้เขาพันมาได้ก็
ดีล้านว่ะ
เขาพันมาได้ก็
เขากัน
และแมวพี่หันมาคูดว่าคูดทางหน้านี่
เป็นได้ก็
เอ้เพิ่นว่า
แมวพี่มาขูดพัน
อันนี้แมว
แมวพี่มาขูด
พันว่าแมวมาคูดคนตายอะไรวิญญาณคนตายเอามาขูดเฮาหากเป็นแมวดำตัวเดียว
มันไปเฮือนดี
เขาก็ว่าเล็กแมวบ้านแท้กินในใจซื้อหลายๆแล้วบอกเพิ่นจ้าอุ้ยจะซื้อในจะตายเลยวะ
พอ
ให้ซื้อ
พอน้องเนวว่าคันออกมันก็ต้องออกดงซีโลดว่าซั่นได้ค่ะแต่ว่าเพิ่นแต่เก่าเพิ่นคันเพิ่นมักตัวใดเพิ่นอันนั้นได้แต่ว่าคือว่าบ่ซื้อลายมัน
ไอ้แล้วก็มื้ออื่นวันที่16เนาะพี่น้อง
อ้าววันที่16มาเบิ่นน่ะ
แม่นมื้ออื่นวันที่ 16
อ้าวเลขไทยแหละ
ที่16
อันป้ายรถสไตล์ออกเลยเด้อพี่น้องเก่าซองบ่เก่าซอง6เก่าบ่
9269
เฮ็ดอยู่จุดอัน <laughs> แฟนคลับว่าห้ามบอกเลขตอนสิออก
<laughs> เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวจะเป็นการส่งเสริมกันซื้อเลขบ่ต้องซื้อเด้อพี่น้องบอกไว้ซื่อๆ
โอ้ยคือได้ลาย
มือต้องเป็นที่ฉัน
โอ้ย
อันน่ะต้องเป็นของฉัน
เอาก็กินแล้วแหละอันนี้นะ
บืนเป็นคนชัน
โอ้ ย
โอ้ยบ่ถูกซ้ำ
เสียดายมาถึงรัก
ได้ถึง15นี่
เสียดายเนาะ
ซื้อ15ออก14
เสียใจเด้ แต่เก่าค่ะแม่น้องมิวสื่อแม่มิวสื่อ
อันที่พันบ่ซื้อเลขเนาะเพราะว่าเลขเวียดก็มี4โมง5โมง6โมง7โมง หาเทื่อออกต่อมื้อ
ซื้อพอได้ลุ้น
จักสิซื้อชั่วโมงใด
เพราะคันเฮาก็แบบว่ามีแนวมักๆจังค่อยซื้อบ่ได้ซื้อตลอด
แม่มึงก็ถือบ่
บ่รู้
ถืออยู่
เฮาซื้อ
บ่หยัง
แล้ว
ซื่อๆนี่ค่ะคิดออกแล้วก็เลยซื้อ
เฮ้ย ดีกว่าบ่อันนั้นเนาะ <laughs> ถึกละให้ก็บ่เนาะ เพราะสิได้ไปถวายอันไอ้วัด
ถือละลายให้ก็บอกค่ะว่า
ซื้อบ่หลายปานนี้มันถูกหลาย
ถือลายๆ
ผัด
ถือลายๆไปถึงเงิน 5,000ติ
ซื้อน้อย
นั่นเลยว่ะ
ทางจักว่ามันสิเอากระทุ่มเทกันเดียวแค่ละบ่
มักจะแช่จังซี่ค่ะ เพิ่นว่า
มักแต่ไปถึง5,000
จัก แต่เก่าคันมักมื้อนั้นเด้อถึกหลานช่องค่ะ20,000นี่เพิ่นเฮ็ด บ่ได้ปากอีกได้เฮาก็บ่ฮู้อีก
ผู้เจ้าผู้ซื้อยังนอนอยู่เนาะ
เหมือนคนขาวแห้งนอน
มื้ออื่นคือสิบ่ตกแล้วติฝน
จังวะ
เนาะหอวันที่เช้าพุ่น
วันที่20บ่
พอกินกับอยากแสบ
น้อย
นางอันนี้เป็นได้ไหม
ถึกเหล็กบ่
คนละตือกูเดียว
เขาซื้อถึงหมดเฮาชื่อ15
ออก14
เอ้า
บ่เออมันต้องออกอันนี้ฮะ
มึงซื้อสิหมาวะครับ
มีแต่
เบิ่ง
พี่น้องมักเว้าที่ว่า
เอ๊ะบอกไปซื้อสิหมา
คันมันสิออก 14นะ ซื้อ15นะออก14มันสิออกเฮ็ดหยังมันน่าจะออกใกล้ๆกันแหน่อย่าออก
นี่ ว่ามันออกให้74เนาะ74ยังเกาะ 9614 พอน้องนิวซื้อ 8514เนาะผิดแนวละแต้ม <laughs> แม่นกะโอ้ยได้12ล้านพุ่นเด้น่ะ
เพื่อนแล้วอะดิ
เพื่อนแล้วเลยได้กะโล <laughs> เคยเชื่อได้เอากันดีใจเนาะแต่ทำนี่กะ
นอกเลยไม่เจอ
<laughs>
ไม่ชื่อ
เป็นจังไดอันนี้นะ
อะไร บ่เห็น
แสบคือเก่า
แซ่บคือเก่า
แซ่บกว่าเก่าอีก
แสบกว่าเก่าอีกตึกเล็ก
แซ่บบ่บ่คำ
บ่แซ่บแล้วบ่คำ
แต่ว่า
นี่โต
อันนี้บ่เคยกินจักเทื่อแล้วก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะพี่น้องแต่ว่ารสชาติออกมาก็คือโอเคเนาะแซ่บ
แสบเนาะเพราะเป็นที่พอใจเลย
เคยกินแต่พริกกีบี้เนาะรสชาติก็คล้ายๆกันเนาะ แซ่บ
สบายแล้วล่ะเขาอยู่
แล้วก็อันนาฮอนดอกนี่ก็แซ่บเนาะรุ่นนี้เนาะ
ผู้หลันห้าเสียมมันจะไปถ่ายเฮ็ดเสียม
แสบ แสบกว่าฮอนดอกแดง
อันนี้ฮอนดอกอันน่ะคล้ายๆคือของเป็นทาโก
ที่ห้องน้ำแหละ
เนาะพี่น้องก็คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องก็ลองเฮ็ดกินลองเบิ่งเนาะคือแบบว่าอยู่บ้านแล้วก็บ่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกินเนาะก็ลองเฮ็ดเมนูนี้แซ่บเนาะพี่น้องถ้าแบบมีกิจกรรมบางทีภายภาคหน้าเราอาจจะได้เฮ็ดเมนูนี้แจกเด็กๆเนาะ
เสียมก็ นะค่ะแมงนอนรับแล้วมันแรง
ก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจที่มีให้ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี